สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาย้อมผมให้สวยดกดำดูเงางามแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำการตัดผมเล็มปลายที่เสียทิ้งก่อนค่ะ ใครมีอุปกรณ์ตัวช่วยในการตัดผมก็งัดมาใช้ได้ อุ้ยหัวจ๋าปลายผมเสียขอลาก่อนจ้าอ้าว ยังไม่เสร็จ เหลือแค่แบ่งผมเป็นสองส่วน ตั้งแต่ หลังใบหูเป็นต้นไป แยกแล้วมัดไว้ เราจะตัดผมแค่ส่วนด้านหน้า เพราะอยากได้ทรงด้านหน้าสั้นด้านหลังยาว เพราะถ้าสั้นหลังยาวอันนั้นคือคนขี้เกียจ เอ้ย เมื่อผมได้ความแหว่งในระดับที่พอใจแล้ว เข้าสู่การผสมสีเพื่อทำการย้อมผมต่อได้เลย ผมที่ตัดเองได้ประมาณนี้จ้ะ ครีมย้อมผมในวันนี้ เราใช้ Lolane Cool and Easy เพราะไม่มีกลิ่นฉุน และอ่อนโยนต่อเส้นผม ด้วยสารสกัดจากไผ่ธรรมชาติ ในหนึ่งกล่อง จะมีของสองชิ้นคือ Milky เพอร์ออกไซด์ 6% 50 กรัม และสีดำ1หลอด 45 กรัม ผมยาวกลางหลังใช้ 2 ชุดนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนการผสม หมุนฝาหลอดสีดำ ใช้ปลายแหลมของฝาอีกฝั่งเจาะรูแล้วบีบสีลงในถ้วยพลาสติก ห้ามใช้ถ้วยโลหะเด็ดขาดเสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช้งานทันที ป้ายครีมลงบริเวณที่เป็นผมขาวก่อน หลังจากนั้นก็ทาให้ทั่วทั้งศีรษะ เมื่อป้ายครีมทั่วทั้งศีรษะแล้วทำการจับเวลา 30-35 นาที เมื่อครบกำหนดเวลาก็ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่า แต่ก่อนที่จะล้าง ให้ทำการฉีดน้ำที่หนังศีรษะเพียงเล็กน้อย แล้วนวดเบาๆ เพื่อป้องกันสีติดหนังศีรษะ และนวดให้ทั่วเพื่อให้สีผมติดอย่างสม่ำเสมอ เสร็จขั้นตอนนี้ล้างออกด้วยน้ำเปล่าจนมองเห็นว่าน้ำจากผมนั้นใสสะอาดตามด้วยการใช้แชมพูบำรุงและล้างออกเป่าไดร์ให้แห้ง